สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมาเล็กจะมาปลูกตะไคร้นะคะ อันนี้เป็นตะไคร้ที่ปลูกอยู่ที่นาแล้วจะย้ายมาปลูกที่บ้านให้แบบมาอยู่ใกล้มือจะปลูกใส่ถังเก่าๆนะคะ ก้นแตกนะท่านผู้ชมถ้าไม่แตกถังเก่าก็เจาะรูนะคะ ให้น้ำระบายลงไปแล้วก็ เก็บตะไคร้มาก็แช่น้ำไว้ประมาณ สามสี่ วันนะคะ ให้รากงอกนะ ก็เอามาปลูกเลยนะคะ จริงๆต้องแกะออกก็ได้แต่ วันนี้คือจริงๆเล็กมีตะไคร้เยอะแล้วก็เลย ปลูกลงไปแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวต้องหาไม้มา นำร่องก่อนนะคะ รดน้ำอีกทีหนึ่งนะก่อนปลูกรดน้ำก่อนแล้วก็ หลังจากปลูกก็รดน้ำอีกทีหนึ่งอันนี้เป็นดิน ผสมแกลบนะคะ นี่ ปลูกลงไปแบบนี้เลยค่ะ ก็ตรงนี้เล็กจะลงแค่สาม สามหน่อนะคะ คือ เว้น บริเวณให้ ตะไคร้เราแตกกอ ลงไปแค่สาม นะคะ มันก็จะแตกกอเต็มนี้เลย จะปลูกไว้ใกล้มือนะคะ เอาไว้ทำกับข้าว แช่ กิ่งไหนที่แห้งๆก็เอาออกก่อนนะคะ ไม่ต้องใส่ให้แน่น ถ้าแน่นเกินไปคือกิ่งมันจะ เล็กนะคะ ไม่ไม่ได้ชอบน้ำมากค่ะตะไคร้ จริงๆปลูกที่คูสระแทบไม่ได้รดน้ำเลยแต่ก็ ยังมีนะคะแตกกอให้เก็บกินได้ เนี่ยค่ะ จุกลงไป ไม่ต้องลึกมากนะคะ ให้พอดีพอดีเดี๋ยวลึกแล้วน้ำแบบ ลดชุ่มเกินไปมันจะเน่านะทุกคน เนี่ยค่ะ อากาศหนาวหรือยังวันนี้อุดรเย็นอากาศเย็นแล้วนะคะสิบสี่องศาดีใจมาก ได้ใส่เสื้อกันหนาวแล้วอ่ะโอเค เหลืออีกถังหนึ่งค่ะ ให้มีแดดนะทุกคนตะไคร้ชอบแดด ตะไคร้ชอบแดดนะคะ มันจะแตกกอไว อย่าปลูกในร่มนะ นี่ แก้ว อะโวคาโดปั่น ก็มันจะมีฝาที่แบบว่ากว้างๆนะคะ เราเอามาชำต้นไม้ได้ ชำพวกมะลิกุหลาบได้นะคะ แล้วก็พวกอดอกพุดนะ ตระกูลพุด ชำได้เลย เนี่ยค่ะ เห็นไหม มันจะเริ่มมีกิ่งใหม่แตกขึ้นมาเล็กๆแบบนี้ละค่ะ นี่คือการแตกของตะไคร้นะคะ นี่ ดินดีดินใหม่ค่ะ สั่งดินมายิ่งแบบเป็นดินแบบดีๆหน่อยนะ มันมันจะติดไวมากเลยค่ะ นี่ให้มีรากหน่อยนะ ชำน้ำไว้สักประมาณ สามสี่ วันรากก็ออกแล้วค่ะ นี่ ปลูกให้หมดนี่เลย นี่ค่ะ เดี๋ยวเล็กให้ดู มันจะมีกิ่งใหม่แตกขึ้นมา แล้วมันก็จะอ้วนๆใหญ่ๆ เนี่ย เนี่ยค่ะ ปลูกลงไปเลย ปลูกให้หมด แยกกิ่งออกนะคะ นี่ไง กิ่งใหม่มันจะแตกออกมาแบบเนี้ย กิ่งเล็กกิ่งกิ่งใหญ่คือหอมหมดนะคะ ตะไคร้อะ ต้มยำทำแกง ทำหอมหมกหอมมาก แล้วก็ทำน้ำตะไคร้ดื่มได้นะคะ ตะไคร้เนี่ยก็จะช่วยทำให้ผมดกดำด้วยนะทุกคน เอาไปหมักผมก็ได้นะคะ หมักปั่นรวมกับตำลึงนะ ใส่นี่ดีกว่า อีกกิ่งหนึ่ง <laughs> ให้เป็นสี่กิ่งปลูกให้หมด โอเค เดี๋ยวเล็กมาถ่ายให้ดูนะคะ เวลาที่แตกกิ่ง บางทีเล็กอาจจะมาตัด ตัดออกเนาะ ให้แตกกิ่งใหม่นะคะ จากนั้นเราก็ใช้น้ำที่เราชำเนี่ย รดลงไปเนาะ นี่แก้วเก่าๆเก็บไว้ใช้ได้นะคะ มีประโยชน์นะดีกว่าว่าจะเอาไปทิ้งขยะ ให้ขยะล้นๆเนาะ เอามาใช้แบบนี้ได้นะคะ ส่วนด้านหลังนี่เป็น เป็นอัญชันค่ะทุกคน อัญชันมัน มันแก่แล้วนะคะ มันออกฝักแล้ว อัญชันดอกซ้อนดอกใหญ่ด้วย เดี๋ยวเล็กจะเก็บไปปลูกแล้วค่อยจะย้ายออกว่า เพราะตรงนี้มันเป็นกุหลาบค่ะ เนาะ อ่า เนี่ยค่ะ เรียบร้อย ปลูกใส่ถัง ถังเก่าๆอย่าทิ้งนะคะ เอามาใช้ประโยชน์ต่อได้นะ แล้วก็ตรงนี้พาดูมะละกอปลูกใหม่ค่ะ บำรุง แล้วก็อันนี้ย้ายมาใหม่ เป็นดาวเรืองค่ะ เอาไปเพาะเมล็ดลงในยางรถยนต์ที่สูงๆนะ ก็เลยย้าย ย้ายแล้วเด็ดยอดด้วย เด็ดยอดก่อน มัน มันจะยังเฉาๆอยู่นะคะ ยังไม่สดชื่น ก็เพิ่งย้ายนะคะ เด็ดยอดปลูกใหม่ด้วย ยอดที่เด็ดก็จะเหี่ยวๆแบบนี้เลยนะท่านผู้ชม แต่ติดนะคะ ติด ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ออกดอกด้วย เล็กทำสำเร็จมาหลายครั้งแล้วนะคะ ปลูกปลูกของไว้กิน ส่วนอันนี้เป็น watercress ของไทยนะคะ ได้มาแค่สามยอดเต็มละ เต็มละ เนี่ยเอาไปปั่นกินได้แล้วก็มีว่านหางจระเข้ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วนะคะ มาบอกวิธีปลูกตะไคร้ง่ายๆด้วยถังเก่าๆนะคะ แค่นี้นะคะทุกคนสวัสดีจ้า